ซึ่งก็ท่านได้เห็นชอบให้เราเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เข้ากระบวนการเรื่อง การจัดหา ก็ใช้เวลา ตามเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เราได้ทำงานร่วมกับดิโต้เท่าที่เราดูโปรไฟล์ก็ เป็นบริษัทมหาชน นะครับ อันนี้ก็พวกเราสามารถติดตามกันได้นะครับ ในเรื่องการจัดเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ในการพัฒนาระบบ ครับ ซึ่งทางความสำเร็จของเราก็ต้องบอกว่าคงไม่ใช่แค่ดิโต้หรือว่าสบน.หรือฝั่งสพส.นะครับ ก็ต้องบอกพวกเราว่าต้องเป็นเราทุกคนทุกภาคส่วน ต้องช่วยกัน ความสำเร็จคือ ที่เราคาดหวังไว้ ในวันก่อนที่เราเปิดการประชุมหารือทำงานร่วมกันตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมา ก็คือเราว่าภายในเดือนนี้ เราจะได้ระบบอะไรไปช่วย คนพื้นที่ทำงาน ภายในเดือนหน้าเราจะได้อะไรไปช่วยในการทำงาน เดือนถัดไปจะได้อะไร นะครับ ถ้านับจากวันนี้เป็นต้นไปก็คงจะถือโอกาสว่า เราจะมีการคิกออฟและสื่อสาร ตั้งแต่ภาพข่าวเมื่อเช้านี้ออกไป ว่าเราเริ่มทำอะไร และหลังจากนั้นก็คงจะ ใช้เวลาในการสื่อสารภาพรวม ไปถึงทุกภูมิภาคทุกสาขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในการทำงานร่วมกันก็ ในฝั่งคนที่พวกเราอยู่ในความต้องการมีอะไรก็นำเสนอขึ้นมา วันแรกเราบอกไปแล้วว่า เรามีข้อจำกัด2อย่าง คือ บัดเจ็ตที่บอร์ดให้มา วันนี้กับ timing ที่เราต้องการ เอาให้ได้แล้วไปสู้ก่อน ถ้าอยากได้เพิ่มก็บอกมาอีก เราก็สามารถ advance ขึ้นได้อยู่แล้ว แต่วันนี้ต้องให้ทันเวลาก่อน เครื่องมือที่ดี และตอบโจทย์อาจจะไม่ใช่ที่ดีที่สุดนะ แต่ต้องทันเวลาก่อน มันถึงจะแก้ไขปัญหาได้ ก็คาดหวังว่าโครงการ End to End ของเรานะ จะสำเร็จอย่างที่คาดหวัง ซึ่ง ก็อยู่ที่พวกเราทุกคนด้วย และก็อยากจะถือโอกาสนี้ที่จะบอกพวกเราว่า เราจะร่วมกัน นะครับ ทั้งในภาคเรากับ partner เรา และก็พี่น้องจากภูมิภาคต่างๆ คือร่วมกันที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในการ จัดหาระบบและพัฒนาระบบเพื่อใช้งานร่วมกัน และก็จะเป็นเครื่องมือที่ ใช้ในพื้นที่ต่อๆไป ก็ขอให้พวกเราทุกคน ได้รับความสำเร็จอันนั้นร่วมกัน ก็ให้ทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ผมก็ถือโอกาสนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะครับว่า เราจะ เปิดโครงการ End to End Process อย่างเป็นทางการ ซึ่งวันนี้ท่านผู้การก็มีภารกิจแต่เช้าที่กระทรวงคลังสคล เมื่อคืนท่านก็เลยไลน์บอกผมว่าให้ผม ทำหน้าที่ไปเลยนะครับ ก็ ต้อง ขออภัยในทาง partner ด้วยนะว่าที่เดิมทีเราคุยกันว่าท่านผู้การจะมาแล้วก็ เรื่องนี้ก็อยู่กับพวกเราทุกคนอยู่แล้วเป็นความคาดหวังอยู่แล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอกราบขอบพระคุณท่าน